แล้วไปดูแนวทางหวยหุ้นของ <coughs> จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ วันจันทร์นี่นี่แค่อีปิดนะครับ มาเริ่มกันที่จีนนะครับ จันทร์เอ่อจีน ยี่สิบเอ็ด นะครับสองตัวบนเลขชุดก็คือเลข สองสอง นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือกดตั้งแต่ เก้าแปดเก้าเก้า ครับไล่ไปถึง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไล่ไป สองหนึ่ง สองสอง สองสาม ไล่ไปถึง สี่ห้าสี่หก นะครับ ครบครบคือ สี่ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดออกบ้างก็ได้นะครับ ถ้าที่เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละร้อยนะครับ เพราะมันค่อนข้างคุ้มสุดนะครับ แล้วก็เช้าถูกคือหยุดเช้ามาถูกเบิ้ลท็อปไปที่รอบบ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแจ้งกันว่าถ้าไม่ติดอะไรใน YouTube กับ Facebook นี่คือผมจะลงแบ่งปันกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามตัวก็ในไลน์กลุ่มได้นะครับ ค่าสมาชิกครั้งเดียวหกร้อยบาทนะครับ ตามได้ตลอดไปนะครับ โอเค ต่อที่ฮั่งเส็งนะครับ วันจันทร์เหมือนกันนะครับ เลขชุดที่หกคือเลขสองเจ็ดนะครับ ก็คือกดตั้งแต่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ไล่ไป สองหก สองเจ็ด สองแปด ไล่ไปถึง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ สองเจ็ด นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ แต่ว่าจะเป็นสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนะครับ วันจันทร์จะเป็นเลขเก้าห้านะครับ ก็คือกดตั้งแต่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ไล่ไป เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ไล่ไปถึง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไล่ไปถึง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ แล้วก็ปิดท้ายสุดด้วยหุ้นรอบบ่ายนะครับ วันจันทร์จะมีแค่สองรอบนะครับ จีนกับห้างนะครับ เพราะว่านี้เคปิดนะครับ วันจันทร์จะเป็นเลขห้าสิบสองนะครับ ก็คือกดตั้งแต่ สองแปด สองเก้า ไล่ไป ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ไล่ไปถึง เจ็ดห้าเจ็ดหก นะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ ของสามรอบนะครับ แต่วันจันทร์มีแค่สองรอบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลของวันจันทร์กันนะครับ